จุดเริ่มต้นของการทำเรื่องของวนเกษตรเนี่ยเกิดมาจากตอนที่ผมเนี่ยได้เรียนจบใหม่ๆแล้วก็ได้ไปทำงานอยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาครับได้ไปเผยแพร่แนวพระราชดำริในหลายเรื่องในหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมหนึ่งนั้นคือเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็การฟื้นฟูสภาพป่า เราก็มองว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เดิมที่เราเคยอยู่เนี่ยต้องต้องมีการพัฒนาในด้านนี้แล้วก็เอาหยิบเอาแนวพระราชดำริเรื่องของ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยมาพัฒนาในที่ของตัวเองแล้วก็เอาเรื่องของทฤษฎีใหม่ มาควบคู่กัน ผมเริ่มต้นที่นี่ทำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็เริ่มต้นจากการเอาไม้ท้องถิ่น กลับมาปลูกก่อนเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าระบบ เดิมของที่เนี่ย ป่าเดิมของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าในอดีตเนี่ยต้องเรียนก่อนว่าผมเกิดไม่ทันในยุคที่มันเป็นป่านะครับเกิดมาก็โล่งเตียนแล้ว เราก็เลยสืบ ย้อนข้อมูลกลับไปว่าในอดีตเนี่ยที่มันเคยเป็นป่าเบญจพรรณ มันเคยเป็นป่าที่มีไม้ยางนาไม้ตะเคียนเป็นไม้ที่เป็นไม้หลักของที่นี่นะครับ เราก็เห็นว่าเอาเอาต้องเอาไม้เหล่านี้กลับมาเพื่อจะฟื้นฟูระบบนิเวศต่างๆแล้วก็เอาแนวคิดเรื่องทฤษฎีใหม่เนี่ยมาจัดการระบบน้ำระบบพื้นที่นะครับก็เริ่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่อยๆปลูกค่อยๆวางแผนค่อยๆจัดการมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเข้าปีที่สิบหกแล้วนะครับ ผลผลิต เริ่มมีให้เห็นเรื่องของต้นไม้เรื่องของกล้าไม้ และสิ่งที่เห็นแตกต่างที่สุด ก็คือเรื่องของระบบนิเวศที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอดีตใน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 ช่วงที่ก่อนที่จะมาทำเนี่ย ตรงนี้เป็นที่เรียกว่าโล่งเตียนนะครับไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับ ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยคือนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาแล้วก็ดินเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ หญ้าไม่ขึ้นนะคิดว่าหญ้าไม่ขึ้นนะครับเป็นพื้นที่ที่เขาใช้ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยก่อนนะครับก็เป็นพื้นที่โล่งๆแล้วก็ผมก็เอามาต้นไม้มาปลูกวางแผนว่าต้นไม้ต้นนี้ควรอยู่ตรงนี้ไม้ชนิดนี้ควรอยู่ตรงนี้ ผ่านไปห้าปีสิบปีระบบนิเวศมันค่อยๆฟื้นกลับมาตอนนี้เราเห็นผลชัดเจนว่าหนึ่งความร่มเย็นมันมีนะครับทั้งที่ปีนี้ฝนไม่ตกมาห้าเดือนแล้ว ครับก็เรายังนั่งชิลได้อยู่ <laughs> ในสภาพแบบนี้ฝนไม่ตกมาห้าเดือนอาหารการกินที่เป็นอาหารธรรมชาติก็กลับมาอุดมสมบูรณ์มีทั้งไข่มดแดง ซึ่งเราสามารถที่จะหากินได้ตลอดเวลาซึ่งถ้าเดินไปตรงนี้ก็ยังหาได้แล้วก็มีเยอะด้วยนะฮะไข่มดแดง ถ้าหน้าฝนฝนชุกก็จะมีเห็ด มีผักหวานป่า มีอาหารป่าเกิดขึ้นมาในในพื้นที่เนี่ยมากขึ้นซึ่งแต่ก่อนเป็นพื้นที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งต่างๆมันก็มีความสมบูรณ์กลับมาเห็นได้ว่าพอเราเพิ่มพัฒนาพื้นที่ไปเนี่ย พื้นฐานเนี่ยเรื่องยารักษาโรคที่มาจากสมุนไพรนะช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็มียาสมุนไพรที่เกิดจากป่าเราเอามาทำเป็นแคปซูลฟ้าทะลายโจรเนี่ยเกือบเกือบจะแสนแคปซูล ทั้งกินทั้งใช้ทั้งแจกจ่ายในชุมชนในในหมู่บ้านในตำบลเนี่ยก็ช่วยกันดูแลชุมชนได้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าสิ่งนี้มันกลับมา ไม้ผลนี่มีเกือบทุกชนิดครับแต่ว่าอย่างยะสองสามต้น คือเราเน้นไว้ปลูกเพื่อเพื่อไว้ไว้กินไว้ไว้ใช้ในในในครัวเรือนนะครับเอาไว้สำหรับต้อนรับญาติพี่น้องเอาไว้สำหรับแจกจ่ายนะครับส่วนไม้ผลมีอย่างละห้าต้นสิบต้นมีเกือบทุกอย่างเลยตั้งแต่ เงาะก็มีแต่ยังไม่ได้ออกลูกนะ <laughs> เงาะก็มีทุเรียนก็ปลูกนะครับมังคุดก็มีได้กินลูกแล้วมังคุดนะครับมะไฟ ลิ้นจี่ลำไยมีหมดทุกอย่างครับมะม่วงมะยงชิดมะปรางหวานมีหมดเลยฮะอะโวคาโดก็มี นะครับต้น เกาลัดก็มีนะครับนี่มองไปนี่จะนึกออกมันมีหลายชนิด <laughs> นะครับประเภทไม้ผลก็เป็นกลุ่มพวกไม้ยืนต้นที่เป็นไม้เศรษฐกิจก็จะมีไม้สัก ไม้สักไม้ยางนาไม้ตะเคียนทองไม้พยุงไม้พยอมไม้มะฮอกกานีแล้วก็ไม้ที่ คิดว่าเป็นไม้ไม้ที่แปรรูปได้ไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจไม้ป่าเศรษฐกิจก็รวมๆเกือบห้าสิบชนิดที่นี่ นะครับแล้วก็พวกกลุ่มไม้ประดับ นะครับไม้สมุนไพรไม้ประดับมีอยู่เป็น สองสาม พันกระถางแต่เรา แยกชนิดยากว่าอย่างเช่นกลุ่มอโกรนิมาเนี่ยก็มีอยู่เป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิด กลุ่มของคาราเดียมบอนสีก็มีอยู่ประมาณห้าสิบชนิดนะครับกลุ่มของไม้ประดับหลากชนิดเนี่ยกลุ่มของเฟิร์นต่างๆซึ่งผมก็เพาะพันธุ์พวกไม้ประดับพวกนี้ด้วยนะครับก็จะมีอยู่ น่าจะเป็นหลักร้อยชนิดถ้ารวมๆกันความหลากหลายทางชีวภาพที่นี่ก็ก็มีมากพอสมควรครับ หัวใจสำคัญของทฤษฎีใหม่คือการจัดการพื้นที่เพื่อจัดการน้ำ นะครับก็ ถ้าขอยกเป็นทฤษฎีขึ้นมาก่อนเพราะว่าตามทฤษฎีบอกว่าต้องมีการจัดการพื้นที่ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับตัวที่สองคือเรื่องของอาหารการกินนะครับพื้นที่ส่วนที่สองคือทฤษฎีใหม่คือจะต้องผลิตอาหารให้เพียงพอโดยเฉพาะอาหารหลักคือข้าว นะครับต้องมีพื้นที่ปลูกข้าวให้เพียงพอแล้วปลูกเท่าไหร่ถึงเพียงพอแล้วก็ไล่ดูว่าครอบครัวเรามีกี่คนกินข้าวปีละเท่าไหร่ ต้องเอาไปวัดปีเท่าไหร่พี่น้องมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดมาปีละกี่รอบ ต้อง มีคนมาขอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องไปช่วยน้ำท่วมต้องไปช่วยภัยแล้งที่ไหนไหม <laughs> แล้วก็ต้องเผื่อทำบุญทำทานเราคิดว่าเออเราปลูกแค่ห้าไร่พอ ห้าไร่หกไร่นะครับก็เพียงพอสำหรับที่จะ ผลผลิตที่จะดูแลครอบครัวเราได้ที่จะดูแลสังคมได้ช่วยเหลือแบ่งปันได้นะครับส่วนที่สามคือเรื่องของพืชผัก เนี่ยไม้ยืนต้นต่างๆนะไล่มาสามสิบแรกนะเรื่องน้ำสามสิบที่สองเรื่องข้าวสามสิบที่สามเรื่องของ อาหารการกินพวกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจทั้งหลาย นะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของอาคารที่อยู่อาศัยเรื่องปศุสัตว์เป็นสิบสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วทฤษฎีเขาเขียนมาเป็นกลมๆนะ แต่พอเรามาใช้จริงอ่ะมันไม่กลมตามทฤษฎีนะฮะ <laughs> มันก็ต้องปรับตามความเหมาะสมแต่ละพื้นที่ อันดับแรกคือโฟกัสเรื่องของอาหารการกินเพราะว่าที่นี่เราสามารถอุด อุดเรื่องอาหารการกินได้เกือบทั้งหมด เพราะว่าเราจะซื้อจากข้างนอกน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นราย รายรับเนี่ย อา อาจจะอาจจะไม่ได้มาก แต่ถ้าเราพูดถึงการลดรายจ่ายเนี่ยทฤษฎีใหม่ถือว่าตอบโจทย์ได้เยอะมากนะครับ เรื่องข้าวไม่ต้องซื้อทั้งปี ปลาจริงๆไม่ต้องซื้อทั้งปี ผักเราสามารถปลูกหมุนเวียนได้ทั้งปี ไก่เป็ดเราเลี้ยงได้ อาหารพื้นฐาน เราสามารถดูแล จัดการได้ แล้วก็ใช้จ่ายค่อนข้างจะน้อย ที่ส่วนรายได้ที่มาจากการทำเรื่องของทฤษฎีใหม่เนี่ย ก็ ถ้าเราบริหารจัดการได้ มันก็ถือว่ามีความเพียงพอนะครับ แต่ถ้าว่ามันจะร่ำรวยไหมก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำนะว่าเราสามารถที่จะเก็บออมบริหารจัดการเงินให้สามารถเติบโตได้ไหม แต่ผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เรารอนะครับก็คือ ผลผลิตช่วงช่วงท้าย เพราะว่าถ้าทำทฤษฎีใหม่โดยที่ไม่ไม่ทำเรื่องไม้ยืนต้นเนี่ย ก็เหมือนกับเราต้องหาเงินไปทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็หาเงินไปจนจนไม่มีวันจะหาเงิน <laughs> นะครับ หยุดเมื่อไหร่มันก็ มันก็ ไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเมื่อนั้น แต่ถ้าเราปลูกไม้เศรษฐกิจ ไม้ยืนต้นไม้ป่าไว้เนี่ย มันคือระยะยาว ในระหว่างที่ยังไม่ถึงระยะยาวเนี่ย มันออมเงินให้เราทุกวัน ถ้าคิดแบบง่ายๆนะมันออมเงินให้เราวันละบาทนะ เนี่ยต้นละบาทต่อวันนะ ลองคิดตอนอายุมันสี่สิบปี มูลค่านะสี่สิบปีแล้วหารคืนกลับมาเป็นเวลาเนี่ย ต้นละบาท ต่อวัน หยอดกระปุกให้เราทุกวันเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วครับ แต่มันโตทุกวันวันละบาทละบาทละบาท เราปลูกไม้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเราปลูกไว้เป็นมรดก เรามองว่าการที่จะให้คนเนี่ยเอาเงินเหลือจากใช้จ่าย แล้วมาออม เป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเพราะเราไม่รู้เราจะหาเงินพอใช้แล้วเหลือเก็บเท่าไหร่ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวบ้านธรรมดาเราเนี่ยจะเอาเงินที่ เหลือจากการใช้จ่ายประจำวันหรือประจำเดือนเนี่ยมาเก็บ เพื่อจะเป็นเงินออมเป็นบำนาญเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากหรือเป็นไปไม่ได้เลย แม้กระทั่งในในระบบที่มีระบบช่วยอย่างเช่น รัฐวิสาหกิจหรือแม้กระทั่งราชการเนี่ยเขาเขายังมีตัวช่วยถูกไหมฮะมีกบขมีกองทุนนู่นนี่นั่น เพื่อจะเอาไว้ใช้เอาไว้สุดท้ายตอนที่เกษียณยังมีเงินก้อนใช้ แต่เกษตรกรนี่ไม่มี เราได้คิดว่าเราในฐานะเป็นเกษตรกรเนี่ยเราต้องมีเงินบำนาญมีเงินก้อนในในช่วงบั้นปลายชีวิตนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้เราเก็บเงินได้โดยที่เราไม่ต้องหาเงินเก็บคือการปลูกต้นไม้ นะครับเราปลูกปีแรกเนี่ยอาจจะแค่โตขึ้นมาเมตรหนึ่งนะมูลค่าจะเป็นแค่ยี่สิบบาทเนี่ยครับแต่ถ้าปลูกไปสิบปีเนี่ยมันจะเท่าต้นที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ฮะ ก็คืออายุสิบปี มูลค่าก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักพันแล้ว แต่ถ้ายี่สิบปีสามสิบปีเรายังอยู่ยังไม่ไปไหนเนี่ยเรายังได้ทันใช้เนี่ย ตอนหกสิบเงี้ย ต้นไม้ก็จะอายุสามสิบ สี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่ามันจะเพิ่มเป็นหลักหมื่นนั้นคำว่าหลักหมื่นเนี่ยก็คือ มันเหมือนกับเรามีเงินหมื่นหนึ่งอยู่ในต้นไม้หนึ่งต้น แต่ถ้าเราปลูกร้อยต้นเราก็จะมีเงินล้านหนึ่งถูกไหมฮะอันนี้คือหลักการคิดแบบง่ายๆเราคิดว่าเราปลูกห้าร้อยต้นอ่ะมันจะเหลือโต ที่มีมูลค่าจริงๆสักครึ่งหนึ่งคือ สองถึงสามร้อย ต้นก็ยังดี อ่าผมก็การันตีว่าตอนผมอายุหกสิบเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีต้นไม้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอยู่สักร้อยต้นอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ส่วนลูกของเขาหลานของเขา อ่าเราเก็บเม็ดเข้ามาเนี่ยเราเพาะกล้ามันก็เป็นเหมือนดอกเบี้ยจากจากต้นไม้จากป่า ช่วงช่วงนี้มันจะมีโปรแกรมเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะซึ่งเป็นเทรนด์เป็นกระแสที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังคุยกันอยู่ว่า ต่อไปเราจะทำเรื่อง neutral neutrality เราทำเรื่อง net zero ไอ้คำว่าสองอย่างเนี่ยถามว่าเราจะจะจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย พื้นฐานจริงๆเนี่ย มันต้องมาจาก ช่วยกันปลูก ช่วยกันเพิ่มพื้นที่ เพราะว่า เราลองไล่ไปหลายๆตัวเนี่ย ก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดเนี่ยนะครับ บางตัวปล่อยแล้วไม่มีตัวเก็บกลับนะ อย่างเช่นเอายกตัวอย่างเช่น ซี เอฟ ซี เราเก็บไง ปล่อยไปแล้ว คาร์บอนมอนอกไซด์เก็บยังไงฮะ มันไม่มีตัวเก็บได้นะนะครับแล้วก็ก๊าซมีเทนเนี่ยปล่อยไปแล้วเก็บยังไง มันเก็บไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวเก็บ แต่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราปล่อยแต่เราเก็บได้ มันสิ่งเดียวที่เก็บได้คือเนี่ย ต้นไม้ แล้วเก็บมาอยู่ในเนื้อไม้อย่างเงี้ยในเนี้ยมีคาร์บอนอยู่สิบกิโลเนี่ยเนี่ยต้นไม้เก็บมาแล้วเนี่ยเขียง <laughs> โต๊ะตัวเนี้ยคาร์บอนสิบกิโล นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ถาวรด้วยผมไม่เอาไปเผานะคาร์บอนจะถูกตรึงอยู่ตรงเนี้ย ตราบใดที่ยังไม่เอาไปเผา แล้วต้นไม้ก็จะเป็นตัวเก็บเก็บเก็บเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทำให้โลกเย็นลงได้ทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีได้ก็คือส่งเสริมให้คนปลูก ต้นไม้ให้เยอะที่สุด นะครับปลูกเสร็จเนี่ย เราก็ทำฐานข้อมูล มันก็จะใช้เรื่องของคาร์บอนเครดิตได้ ซึ่งก็จะเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งของคนปลูกต้นไม้ของคนรักสิ่งแวดล้อม ผมแนะนำว่าจริงๆผมให้มองสองอย่างเนาะ อย่างแรกก็คือเรื่องของประโยชน์ส่วนตัวของคนคนที่จะทำก่อนว่า เราต้องตกผลึกในความคิดแล้วได้ว่า เราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์สิ่งนี้ อันดับแรกคือหนึ่งวิเคราะห์ก่อนว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เหมาะในการเพาะปลูก ไม้ป่าเศรษฐกิจประเภทไหน เพราะว่าไม่ใช่ไม้ทุกที่ไม่ใช่ไม้ทุกชนิดมันจะปลูกแล้วโตทุกที่นะนะครับไม้สักเนี่ย เป็นไม้ที่มูลค่าสูงก็จริงแต่ว่าไปปลูกบางที่มันไม่โตอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปวิเคราะห์พื้นที่หรือไม้ไม้ตะเคียนไม้ยางนา ไม้ประดู่อย่างเงี้ย บางพื้นที่มันไม่เหมาะปลูกเองก็ไม่โตหรือโตก็โตเท่านี้โตไม่มากไม่ไม่โตขนาดพอที่จะเป็น เอ่อเอาไปทำอะไรได้นะครับมันไม่ตายหรอกแต่มันไม่ได้โตมากแล้วก็ไปวิเคราะห์ให้ว่าเออสภาพพื้นที่อย่างเงี้ยเหมาะกับการปลูกประเภทไหนหรือถ้ายืนยันอยากจะปลูก ต้องปรับปรุงปรับแต่งจัดการพื้นที่ต่อยังไงหรือวางระบบน้ำยังไงก่อน ด้วยความที่เราพื้นฐานเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ย คิดว่ายังไงอยู่กับไร่กับนาเราไม่อดแน่นอน